อ้าวพร้อมครับนักเรียนสวัสดีครับ ชั่วโมงนี้นะครับเราขึ้นอีกหนึ่งระบบระบบสุดท้ายแล้วจบระบบนี้แล้วนะครับเราจะทำการสอบเก็บคะแนน นะครับจบระบบนี้แล้วเรื่องของระบบในร่างกายเราเรียนระบบแรกคือเรื่องระบบสืบพันธุ์ นะครับเราผ่านไปแล้วเรื่องที่สองเรื่องของระบบ ไหลเวียนเลือดจบไปแล้วเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะครับ ชั่วโมงนี้อีกหนึ่งเรื่อง นะก็คือระบบหายใจ นะครับระบบหายใจเป็นระบบที่มีความสำคัญในร่างกายของเรา นะจะทำงานตลอดเวลา นะครับถ้าระบบหายใจหยุดทำงานนั่นแสดงว่า อ่าเราก็คือเสียชีวิตนั่นเอง นะครับอ่าทีนี้นักเรียนขึ้นหัวข้อแล้วนะระบบหายใจนะครับนักเรียนมาดูความสำคัญของระบบหายใจ อ้าวเขียนครับ ความสำคัญของระบบหายใจ เขาบอกว่าระบบหายใจ เป็นระบบที่ เป็นการแลกเปลี่ยนก๊าซนะครับเป็นเป็นระบบที่ร่างกายแลกเปลี่ยนก๊าซ นะโดย จะมีการรับก๊าซออกซิเจน เข้าไปและนำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาพูดง่ายๆก็คือเวลาเราหายใจเข้า นะครับเวลาเราหายใจเข้าเราก็จะเอาก๊าซออกซิเจนเข้าไป นะเวลาเราหายใจออก เวลาเราหายใจออกเราก็จะนำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานั่นเอง นะครับซึ่ง ซึ่งอันนี้มันเป็นกระบวนการการทำงานของระบบหายใจนะครับเป็นธรรมชาตินะเป็นกระบวนการการทำงานตามธรรมชาติของร่างกายเรา นะอย่างที่นักเรียนเคยเรียนมาแล้วตั้งแต่ป หนึ่งละ นะครับวิชาสุขศึกษาเนี่ยคุณครูก็จะสอนว่านักเรียนเวลาหายใจเข้านะครับ เราก็จะนำก๊าซออกซิเจนเข้าไป นะเวลาเราหายใจออกเราก็จะนำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานั่นเอง นะครับอันนี้คือความสำคัญของ ระบบหายใจ นะครับอันนี้คือความสำคัญของระบบหายใจ นะ คำว่าก๊าซกับแก๊สความหมายเดียวกันนะครับถ้านักเรียนไปเจอในหนังสือบางเล่ม นะที่ที่เขา บอกว่า หายใจเข้าเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป นะคำว่าแก๊สกับคำว่าก๊าซความหมายเดียวกันนะครับ นะอ่ะตอนนี้ให้นักเรียนโจทย์นะจะเรียนจะได้เข้าใจนะครับสอบเรื่องที่สอบ เรื่องที่สอบก็จะเป็นเรื่อง ที่อยู่ในบทเรียนที่ครูให้นักเรียนเรียน นะครับทั้งหมดเลย นะอยู่ในสมุดที่คุณครูให้นักเรียนจดทั้งหมดเลยนะครับ อ่าอันนี้คือ ความสำคัญของระบบหายใจย้ำอีกครั้งหนึ่ง ระบบหายใจ เป็นระบบที่ร่างกายทำการแลกเปลี่ยนก๊าซ นะ ระหว่างก๊าซออกซิเจนกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ นะครับหายใจเข้าเราก็จะเอาก๊าซ ออกซิเจนเข้าไปนะครับหายใจออกเราก็จะเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา จากร่างกายนั่นเองนะครับ อ้าว เขียนครับ ชั่วโมงต่อไปที่เราเจอกัน เราก็จะทำการสอบเก็บคะแนนนะครับ ส่วนวิธีการสอบก็เหมือนว่าตอนป ห้า เลย นะมีโจทย์แล้วก็ตอบคำตอบที่ถูกต้องที่สุด นะครับ อ่าอันนี้คือ ความสำคัญของระบบหายใจเรียนไประบบที่สามแล้วนะระบบแรกคือระบบสืบพันธุ์ จบไปแล้วผ่านไปแล้วนะครับระบบที่สองคือระบบ ไหลเวียนเลือดอ่าจบไปแล้วเมื่อชั่วโมงที่แล้ว นะครับ วันนี้อีกหนึ่งระบบก็คือระบบ หายใจจบหน่วยที่หนึ่ง วันนี้นะจบหน่วยที่หนึ่งวันนี้ วัน ชั่วโมงต่อไปก็สอบเก็บคะแนนนะครับจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยก็คือจบหนึ่งหน่วย เราก็จะทำการสอบเก็บคะแนนหนึ่งครั้งนะครับ จบหนึ่งหน่วยเราก็จะทำการสอบเก็บคะแนนหนึ่งครั้ง เพื่อทดสอบความรู้นักเรียน นะแล้วก็ข้อสอบแบบทดสอบจะอยู่ใน สมุด ที่ครูให้นักเรียนจดไปทั้งหมดเลยไม่มีไม่มีออกนอกเหนือจากนี้เลยนะครับ อ้าวเรียบร้อย เรียบร้อย อ้าวเดี๋ยวรอเพื่อนอีกคนหนึ่ง อ่าเรียบร้อยทีนี้ต่อไปนักเรียนดู องค์ประกอบของระบบหายใจหรือส่วนประกอบของระบบหายใจมีอะไรบ้างมีอวัยวะอะไรบ้าง นะครับองค์ประกอบหรือส่วนประกอบของระบบหายใจประกอบไปด้วยอะไรบ้าง นะครับประกอบไปด้วยอวัยวะอะไรบ้าง นะที่อยู่ในระบบหายใจและอวัยวะแต่ละชนิดนั้นทำงานอย่างไร นะครับ อ่า องค์ประกอบที่หนึ่ง องค์ประกอบที่หนึ่งเราหายใจทางไหน มีใครหายใจทางหูไหม เออไม่มีนะองค์ประกอบที่หนึ่งก็คือจมูก กระบวนการหายใจก็เริ่มต้นจากจมูก นะครับ จมูกจะทำหน้าที่ในการหายใจเข้าและออกนะ อย่างที่นักเรียนทราบอยู่แล้วนะครับจมูกจะทำหน้าที่ในการหายใจเข้าและออก นะโดยภายในจมูกของเราจะมีขนจมูก ขนจมูกมีไว้ทำอะไร มีไว้ทำอะไร มีเอาไว้ดึงเล่นใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ขนจมูกก็มีไว้สำหรับกรองฝุ่นละอองเบื้องต้นนะครับเวลาที่เราอยู่ในสภาพแวดล้อมทั่วไปเนี่ยมันก็จะมีฝุ่นละอองเล็กๆที่เรามองไม่เห็นน่ะกระจายเต็มไปหมดเลย นะครับทีนี้เวลาเราหายใจเข้า นะฝุ่นละอองต่างๆเหล่านั้นน่ะมันก็จะเข้าไปสู่ร่างกายเรา นะถ้าไม่มีขนจมูกเพราะฉะนั้นขนจมูกก็จะทำหน้าที่ในการกรองฝุ่นละอองเล็กๆเบื้องต้น นะครับกรองฝุ่นละอองเล็กๆเบื้องต้น นะ ขนจมูกเราก็มีประโยชน์นะครับมีประโยชน์นะมีไว้สำหรับกรองหรือดักจับฝุ่นละออง ที่ลอยอยู่ในอากาศนั่นเองนะครับ
โอ้ใต้โต๊ะ อ้าวคาน
อ้าวเก็บเก็บ
คานคาน
อ้าวจมูกแล้ว องค์ประกอบที่สอง องค์ประกอบที่สอง คือ หลอดลม อ้าวหลอดลม หลอดลมจะเป็นทางผ่านของอากาศเข้าสู่ปอดนะครับและในหลอดลมเนี่ย ก็จะมีขนเล็กๆไว้สำหรับดักจับฝุ่นละอองเพื่อไม่ให้เข้าสู่ปอดอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ใน ขณะที่เรารู้สึกว่าไอหรือจาม นะนั่นแสดงว่ามีสิ่งแปลกปลอมหรือฝุ่นละอองเนี่ย นะครับเข้าไปสู่หลอดลมของเราร่างกายก็จะมีการขับออกโดยวิธีการทางธรรมชาตินะโดยวิธีการไอหรือการจามนะครับง่ายๆเลยนักเรียนลองสังเกตเวลาที่เราไปอยู่ในที่ที่มีฝุ่นละอองเยอะๆนะครับเราจะจะรู้สึกว่าเราคัดจมูกเราจะรู้สึกว่าคันคอ นะร่างกายเราก็จะมีการไอหรือการจามเนี่ย นะครับเพื่อขับฝุ่นละอองนั้นออกนั่นเอง นะครับ อ้าวองค์ประกอบที่สองหรืออวัยวะที่สองก็คือหลอดลม นะหลอดลมจะเป็นทางผ่านของอากาศนะครับลงไปสู่ปอดของเรา นั่นเองนะครับ อวัยวะที่หนึ่งองค์ประกอบที่หนึ่งคือจมูก องค์ประกอบที่สองคือ หลอดลมนะครับองค์ประกอบที่สองคือหลอดลม แล้ว อ่าต่อไป ต่อไป องค์ประกอบที่สาม หรืออวัยวะ ตัวที่สามคือ ปอด อ่าปอดทำหน้าที่อะไร ปอดทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนก๊าซนะครับอย่างที่ครูบอกไปเมื่อต้นชั่วโมงคือ การหายใจเข้าเราจะเอาก๊าซออกซิเจนเข้าไปและหายใจออกเราจะเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับโดยมีปอดนี่แหละทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับในระบบหายใจ ปอดจะทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนก๊าซนะครับแต่ถ้าเราย้อนกลับไปในระบบไหลเวียนเลือด จำได้ไหม จำได้ไหมปอดทำหน้าที่อะไรในระบบไหลเวียนเลือด อ่าฟอกเลือดเสียให้เป็นเลือดดีนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนดู คำถามดูโจทย์ในคำถามดีๆในข้อสอบดีๆนะครับถ้าเขาถามว่า ในระบบไหลเวียนเลือดปอดทำหน้าที่อะไรนักเรียนก็ตอบว่าปอดทำหน้าที่ในการฟอกเลือดเสียให้เป็นเลือดดีแต่ถ้าคำถามถามว่า ในระบบหายใจปอดทำหน้าที่อะไร นะครับปอดในระบบหายใจปอดก็ทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนก๊าซนะแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองนะครับ แยกให้ออกแยกให้ออกนะครับ อ่าอวัยวะที่สามคือปอด ปอดของเราก็จะมีสองข้างนะโดยปกตินะครับปอดก็จะมีสองข้าง นะข้างซ้ายข้างขวาโดยอยู่ภายใต้การ ปกอ่าปกคลุมหรือป้องกันโดยกระดูกซี่โครง นั่นเองนะครับ อ้าวปอดแล้ว ทีนี้นักเรียนดูภาพ ไม่ต้องเขียนไม่ต้องวาดดูภาพนะครับในเวลาที่เราหายใจเข้าและหายใจออกภาพ ซ้ายมือนักเรียนคือภาพนี้ภาพนี้นะครับเป็นลักษณะของการหายใจเข้าส่วน ขวามือนักเรียนจะเป็นลักษณะของการหายใจออกนักเรียนดูความแตกต่างนะครับแตกต่างกันยังไง เวลาหายใจเข้า นะหายใจเข้าทางจมูกปึ๊บปอดจะขยายตัว นะครับปอดจะขยายตัวกระดูกซี่โครงจะขยายตัวออก นะกระบังลมจะถูกดันลง จะถูกดันลง นะครับคือละคือสังเกตง่ายๆเวลาหายใจเข้า นะท้องท้องเราจะป่อง นะท้องเราจะป่องออกนั่นเองนะครับแต่ในขณะที่เราหายใจออกหายใจออกกระดูกซี่โครงจะยุบตัวลงนะครับปอดจะแฟบตัวลงนะกระบังลมจะดันขึ้นนะครับกระบังลมจะดันขึ้นนะนี่เป็นภาพในขณะที่เราหายใจเข้าและหายใจออกนั่นเอง นะครับอ่ะทีนี้ เมื่อเรามีระบบหายใจแล้ว เหมือนเหมือนเดิมเลยก็คือเราก็ต้องมีวิธีการดูแลรักษาระบบหายใจของเรา นะครับเอาเขียนหัวข้อนี้ครับวิธีดูแลรักษาระบบหายใจก็คือเราจะทำอย่างไรให้ระบบหายใจเราเนี่ยทำงานอย่างเป็นปกติทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ ทำอย่างไรได้บ้างหนึ่ง เราควรอยู่ในที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์ นะหลีกเลี่ยงที่ที่มีฝุ่นละอองเยอะๆตรงไหนที่มีอากาศบริสุทธิ์ ตรงไหนครับ อ่าตรงไหนที่มีต้นไม้เยอะๆนักเรียน นะครับเราจะรู้สึกว่า อากาศเนี่ยมันดีมันเย็นสบายนะเราอยู่แล้วเราสบาย นะครับเพราะว่าอะไรยิ่งตอนกลางวันนักเรียนนะนักเรียนเคยเรียนวิทยาศาสตร์มาแล้วตอนกลางวัน ตอนกลางวันต้นไม้ จะคายก๊าซอะไรออกมา อ่าออกซิเจน นะครับตอนกลางวันเนี่ยต้นไม้จะคายก๊าซออกซิเจนออกมาถ้าเรามีต้นไม้เยอะๆอยู่บริเวณบ้านหรือเราอยู่ ใต้ต้นไม้อยู่บริเวณใกล้ๆต้นไม้เนี่ย นะครับเราจะรู้สึกว่าเราสดชื่น นะครับเราจะรู้สึกว่าเราสดชื่น นะตอนกลางวันต้นไม้จะทำการคายก๊าซออกซิเจนออกมาและจะดูดซับดูดซึมเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป แต่ในทางกลับกันตอนกลางคืน ตอนกลางคืนเรียนวิทยาศาสตร์มาแล้วตอนกลางคืน ต้นไม้จะคายก๊าซ คาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับเขาจึงบอกว่าในในห้องนอนเราเนี่ยไม่ควรมีต้นไม้ นะครับต้นไม้จริงๆนะไม่ใช่ต้นไม้ปลอมต้นไม้จริงๆกระถางต้นไม้หรืออะไรเงี้ยไม่ควรมีเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ย ต้นไม้เขาจะคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับจะทำให้เรานอนแล้วรู้สึกว่าเราอึดอัด หายใจไม่สะดวก นะครับแต่ในทางกลับกันก็คือในตอนกลางวันเนี่ยเราสามารถไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ไปอยู่ในที่ที่มีต้นไม้เยอะๆได้เราจะรู้สึกว่าอากาศมันเย็นสบายนั่นเอง นะครับอ้าวข้อที่หนึ่งนะ ควรอยู่ในที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์หลีกเลี่ยงที่มีฝุ่นละอองเยอะๆนะตรงไหนที่มีฝุ่นละอองเยอะเราก็ไม่ควรไม่ควรไปอยู่หรือเดินผ่านนั่นเอง นะครับสอง ถ้ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ ถ้าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เราจะต้องเดินผ่านเราจะต้องขับรถผ่าน นะครับ ที่ที่มีฝุ่นหรือควันหรือฝุ่นละอองเยอะๆเนี่ยนะเราก็หาผ้าสะอาดปิดปากปิดจมูกซะหรือใส่แมส นะก่อนหน้านี้ก่อนโควิดจะมาจำได้ไหมมีอะไรมาก่อน อ่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะดังมากเลยตอนนั้นแมสขายดีเลย นะครับเพราะนั้นเราต้องรู้จักป้องกันตัวเอง นะเราเราต้องรู้จักป้องกันตัวเองนะครับถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ตรงไหนเช่นมีการ ก่อสร้าง นะมีการก่อสร้างมีการทำถนนทำทางอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีฝุ่นละอองเยอะ นะครับเราก็หาผ้าสะอาดปิดปากปิดจมูกซะ นะครับ อ้าววิธีที่สองใช้ผ้าสะอาดปิดปากปิดจมูก นะขณะที่เราต้องเดินผ่านหรือขับรถผ่านที่ที่มีฝุ่นละอองเยอะๆนะครับ อ่าต่อไป ต่อไป วิธีที่สาม วิธีที่สาม ออกกำลังกาย นะการออกกำลังกายนี่จะสังเกตว่ามันจะมีอยู่ในทุกระบบเลยเรื่องของการออกกำลังกายและทำให้ระบบต่างๆทำงานได้ดีนะครับในระบบหายใจก็เหมือนกันนะเขาบอกว่าเราควรออกกำลังกายอย่างน้อย วันละสามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมง นะครับออกกำลังกายด้วยวิธีอะไรก็ได้ บางคนบอกว่าผมกลับไปบ้านผมต้องช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน นะครับการทำงานบ้านนั่นแหละก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายนะครับคือทำยังไงก็ได้ไม่ใช่ให้ร่างกายเรามีการเคลื่อนไหว นะครับ หรือง่ายๆเลย ง่ายๆเลย นะหลังจากกลับไปถึงบ้านเสร็จทำการบ้านอะไรเรียบร้อยช่วยงานบ้านเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยนักเรียนใส่รองเท้าผ้าใบคู่หนึ่งออกไปเดินออกไปวิ่ง นะครับในโทรศัพท์ เชื่อว่าทุกคนมีโทรศัพท์ใช่ไหมตอนนี้ นะนักเรียนก็ไปหาโหลดใน Play Store ใน App Store ของเธอ โหลดแอป วิ่งมันจะมีอยู่ใช่ไหมโหลดแล้วก็กดสตาร์ทเริ่มวิ่งไป แล้วเสร็จก็กดหยุดมาดูสถิติเก็บสถิติไว้เป็นของตัวเองอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้มันจะมีแอปสำหรับการวิ่งนะครับเยอะแยะมากมายเลย นะสักวันละสามสิบนาที สามสิบนาทีนี่นักเรียนได้ ประมาณ สามกิโลก็น่าจะได้นะสามสิบนาทีนะครับ นะสามสิบนาทีเพจสิบ นะครูครูนี่ถ้าเดินถ้าเดินโดยเฉลี่ยแล้วสามสิบนาทีเนี่ยครูได้สามกิโลเดินเดินนะเดินปกติ นะครับเพราะฉะนั้น วิ่งก็ได้ออกไปปั่นจักรยานก็ได้ไปเดินก็ได้ นะครับไปเตะบอลไปเล่นแบดอะไรก็ได้นะครับอย่าตอนนี้อย่ากลับไปออกกำลังกายนิ้วมืออย่างเดียว ใช่ไหมโอ้โหหน้าเก้นก้มหน้าเล่นกันเพลินเลย นะครับไม่ได้นักเรียนตอนนี้จะติดโทรศัพท์กันเยอะนะครับกลับไปบ้านก็เล่นโทรศัพท์ นะเล่นเกมเฮ้ย Free Fire นะชวนกันเล่น Free Fire เล่นกันเพลินเลย นะครับไปออกกำลังกายบ้างนักเรียนนะครับไปออกกำลังกายบ้าง นะครับอ้าววิธีที่สี่ ทำร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอถ้าอากาศมันเย็นหรืออากาศมันหนาว นะครับควรนอนห่มผ้าหรือสวมใส่เสื้อผ้าที่มันหนาๆ นะโดยเฉพาะเวลาที่เรานอน เวลาที่เรานอน นะครับตอนกลางคืนเนี่ยเปิดแอร์เชื่อว่าหลายคนนอนเปิดแอร์ นะเย็นสบายเลยบางคนนอนถอดเสื้อผ้า ถอดเสื้อนอน นะครับควรสวมเสื้อผ้านะครับ นะแล้วก็วันไหนถ้ามันอากาศเย็นจริงๆนักเรียนเนี่ยก็สวมเสื้อผ้าหนาๆนะครับห่มผ้าห่ม นะให้ทำให้ร่างกายอบอุ่นนะครับ ทำให้ร่างกายอบอุ่นไว้นะถ้าอากาศมันเย็นหรืออากาศมันหนาวนะครับ นอนเปิดแอร์ก็ ไม่ไม่ควรถอดเสื้อนะไม่ควรนอนถอดเสื้อนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยหนาวแล้วเนาะอากาศประเทศไทย มีอยู่สามหน้า หน้าร้อน
หน้าร้อน
ร้อนร้อนร้อนมาก แล้วก็
ร้อนจ้า
เออร้อนจัด ร้อนมากๆเลย นะ
ไม่มีหน้าอื่นแล้ว
ไม่มีหน้าอื่นละฝนก็ตกหน่อยนึง นะเนื่องจากอะไรล่ะสภาพสิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนด้วยฝีมือมนุษย์นี่แหละ
ตกมาได้สอง
นะไปทำลายธรรมชาตินะครับ นะธรรมชาติมันก็เลยเกิดการเปลี่ยนแปลง นะ อ่ะ ต่อไป วิธีที่ห้า ที่จะทำให้ระบบหายใจของเราทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ นะครับก็คือ สุดท้ายข้อห้าข้อสุดท้ายแล้ว นะไม่สูบบุหรี่ เพราะการสูบบุหรี่จะเป็นอันตรายต่อปอดเป็นโรคอะไร
มะเร็ง
เออมะเร็งปอดข้างซองมันก็มีบอกใช่ไหม ข้างซองก็มีบอกนะครับก็ยังไปซื้อมาสูบกัน นะมะเร็งปอดถุงลมโป่งพอง นะสูบบุหรี่แล้วทำให้มีกลิ่นตัวกลิ่นปาก นะครับควันบุหรี่ก็เหม็น นะเหม็นมากๆเลยครูเป็นคนที่ไม่ชอบเลยควันบุหรี่เนี่ย นะแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ไม่ชอบนะครับสูบบุหรี่เท่ไหม สูบบุหรี่ไม่เท่เลยนะครับถามเลยถามเลยว่ามีคนชอบไหมคนสูบบุหรี่เนี่ยไม่มีคนชอบเลยนักเรียน นะครับแล้วเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ราคาของบุหรี่ เพิ่มสูงขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บภาษีด้วยการเก็บภาษีบุหรี่ด้วยนะครับซองหนึ่งเท่าไหร่ตอนนี้บ้านใครขายของบ้าง หกสิบบาทประมาณหกสิบบาทบางยี่ห้อเกือบร้อย นะบางยี่ห้อนี่เกือบร้อย นะครับแล้วก็
แล้วถ้ามันไม่ดีเขาจะทำมาเพื่ออะไร
นะมันไม่ดีก็คือมันก็เกี่ยวกับเรื่องของการค้าเรื่องภาษีอะไรอย่างเงี้ยมันก็แต่มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานะครับเรื่องของบุหรี่เรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เรื่องสุราอะไรเนี่ย นะมันก็มันก็เกี่ยวกับเรื่องของภาษีเรื่องของการค้ามันเป็นมันเป็นสินค้าชนิดหนึ่งนะมันเราก็ไม่ไปสูบไม่ไปดื่มก็ได้นักเรียนมันไม่ได้มีใครบังคับ นะครับมันไม่ได้มีใครบังคับเลยเฮ้ยมึงต้องสูบบุหรี่นะมึงต้องดื่มดื่มเหล้าดื่มเบียร์อย่างเงี้ยมันไม่มีใครบังคับเลยมันอยู่ที่ตัวเราเองว่าจะสูบไหมจะดื่มไหมนะครับถ้าเป็นประเภท วันหนึ่ง วันหนึ่งแบบมวนต่อมวนหมายความว่า สูบหมดมวนปุ๊บต่ออีกตัวหนึ่งเลยสูบหมดมวนปุ๊บต่ออีกตัวหนึ่งเลยซองหนึ่งอ่ะมีกี่มวน สิบยี่สิบถึงไหม
ไม่รู้ค่ะ
เออผมก็ไม่รู้นะประมาณสิบถึงยี่สิบนี่แหละประมาณนี้เต็มที่ยี่สิบ นะสิบห้าอะไรประมาณนี้เออแล้วคิดดูวันหนึ่งจะจะสูบกี่ซองแล้วค่าใช้จ่ายอ่ะซองหนึ่งอ่ะ เอาเท่าไหร่หกสิบบาทอ่ะ ราคาน่าจะต่ำสุดมั้งหกสิบบาทเนี่ย แล้ววันหนึ่งสามซองสี่ซองเนี่ยเราเอาคูณเข้าไปเนี่ยหมดเป็นเงินเป็นเท่าไหร่ นะครับแล้วเดือนหนึ่งปีหนึ่ง นักเรียนคิดดูว่าหมดไปกับไอ้นี้เท่าไหร่แล้ว สูบไปแล้วมันก็เสียสุขภาพด้วย นะครับข้างซองเขาก็มีบอกนะโรคมะเร็งปอดถุงลมโป่งพอง นะเส้นเลือดในสมองตีบ นะครับเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ เออสูบบุหรี่เนี่ยเป็นหลายโรคหลายอย่างมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อ เราโตขึ้นโดยเฉพาะนักเรียนชาย ไม่ต้องไปคิดว่ามันเท่นะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหขี่รถสูบบุหรี่ผู้หญิงมองสาวๆมองอย่างเงี้ยไม่ใช่เลยนะครับไม่ใช่เรื่องเท่เลยนักเรียนเสียสุขภาพ นะครับเสียสุขภาพ นะเพราะฉะนั้นเราต้อง รู้จักป้องกันตัวเองนะครับเสียสุขภาพด้วยเสียเงิน นะไปซื้อด้วย นะครับอ่ะจบเรื่องของระบบหายใจเรารู้แล้วว่าระบบหายใจเป็นระบบที่เป็นระบบที่แลกเปลี่ยนก๊าซระหว่างก๊าซ ออกซิเจนกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มีอวัยวะอะไรบ้างนะครับก็มีจมูก จมูกทำหน้าที่ในการหายใจเข้าออก นะครับสอง หลอดลมหลอดลมจะเป็นทางผ่านทางผ่านของ อากาศ เข้าสู่ปอดปอดในระบบหายใจปอดจะทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ นะครับแล้วก็วิธีการดูแลรักษาระบบหายใจก็ง่ายๆเลยนะไม่สูบบุหรี่ออกกำลังกายเล่นกีฬาเป็นประจำ นะครับแล้วก็ อยู่ในที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์ นะครับแค่นี้เองนะอ่ะชั่วโมงต่อไป เราจะทำการสอบนะครับ ชั่วโมงต่อไปเราจะทำการสอบยังไม่ต้องเขียนยังไม่ต้องเขียนเอาไว้เขียนชั่วโมงต่อไปนะเราจะทำการสอบเรื่องของความสำคัญของระบบในร่างกายทั้งสามระบบ ระบบสืบพันธุ์ระบบไหลเวียนเลือดและก็ระบบหายใจ นะครับผม